มีดหมอเทพศาสตราเล่มนี้เขามีดีอะไร ไป มีดหมอเทพศาสตรารุ่นมนประการนันทกาวุธปีหกสิบ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนจรสวรรค์ มีดวรพิเศษ ใบมีดขนาดห้านิ้ว ยาวรวมประมาณ เก้าจุดห้า นิ้ว ตอกลายหน้าเกี้ยวยันครูและอักขระเลขยันสวยงามเข้มขลัง ตอกโค้ดพิชัยรักษ์ ตอกหมายเลขสิบเก้า จนกระสร้างเพียงแค่ยี่สิบเล่มเท่านั้น พิเศษฝังตะกรุดทองแดงจานลายมือหลวงพ่อแท้ๆ อุดมวลสารในกันมีดอาทิเกศาชานหมากจีวรสีพึ่งครั่งและผงวิเศษต่างๆมากมาย พิเศษใบมีดชุบน้ำทิพย์บนประการนันทกาวุธจากบ่อเวียงเจ้าเงาะ ด้านละฝักทำจากไม้โบสถ์มหาอุดพญาพิชัยดาบหัก วัดขวางชัยภูมิอายุกว่าสองร้อยปี ปลุกเสกสองวาระ มีดหมอเทพศาสตราในตำนานประสบการณ์วัดห้วยด้วนที่หายากที่สุดอีกรุ่นหนึ่ง สำหรับ ท่านใดที่มีแบบนี้ผมรับเช่านะครับหรือท่านใดที่อยากจะได้ไปบูชาก็โทรถามมาได้นะครับเรามีสตรีมสดทุกวันสองทุ่มเป็นต้นไป อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะครับ